มันดูเข้าเนื้อดีค่ะคุณ
เอาเลยเกรียมๆเนาะบางจุดเนาะ
อืมมันหอมนะเนี่ย
เรียบร้อยนะคะข้าวจี่ของเรา
กรอบนอกนุ่มใน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับพี่และเซนนะคะใน Two Sis Kitchen
Two Sis Kitchen นี่นะคะ ก็มาในเทปนี้ที่เหมือนกับว่านัดกันมาจริงๆเราไม่ได้คุยกันเรื่องเสื้อผ้าสักเท่าไหร่นะ
ใจตรงกันค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราก็จะเป็นเทปเกี่ยวกับเรื่องวันสงกรานต์ไงเทศกาลสงกรานต์ก็เลยจะเป็นอาหารไทยๆทำให้เราเนี่ยย้อนไปถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยเด็กๆ
ยังไงอะคะ แล้วจะทำอะไรกินนะ หรอสงกรานต์เล่นน้ำอืมหิวนะเหนื่อย
แล้วมันต้องมีอะไรที่มันกินง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่
อะไรที่กินง่ายที่สุดเวลาเราไปโรงเรียนตอนเช้า
แล้วมันทำง่ายหรือเปล่า
ก็ง่าย ไม่ยาก
อ่ะวันนี้กำลังจะพูดถึงเมนูไหนคะ
หมูปิ้งค่ะ แบบหมูปิ้งหน้าโรงเรียนหมูปิ้งโบราณ
หมูปิ้งเหรอ อ่า
แต่ว่าเราจะทำหน้าตาให้มันดูแบบเป็นทูซิสน่ะ
หรอ คือทำเป็นหน้าเราเหรอ
อืม ไม่ใช่ แต่ว่าก็จะมีข้าวจี่ที่เราชอบด้วย
<laughs> อ๋อ
หมูปิ้งข้าวเหนียว แต่คราวนี้เป็นข้าวจี่
ใช่ พี่อิฟเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทานข้าวจี่มากเลย เมื่อก่อนอ่านข่าวด้วยกันเนี่ยพี่อิฟก็จะชอบแบบเออทานข้าวจี่ในช่วงเช้าๆแล้วว่าเว่ลาบางทีเนี่ยพูดตามตรงเลยเวลากลับเข้าไปอ่านข่าวในสตูเนี่ยบางทีมันก็จะยังเหลือข้าวจี่ให้เราได้เคี้ยวต่อด้วย
อืม ใช ใช่ค่ะมันเป็นอาหารที่ทำให้เรากินได้นานนะอิ่มนาน
<laughs> มันจะติดติดนู่นติดนี่เก่งนิดนึง
ถูกต้อง <laughs> อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยก็แล้วกันนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะเฮ้ยน้อยอยู่นะ
อืม น้อยไม่น้อย
ดูไม่เยอะ
ใช่ แต่ก็
อืม
ไม่ยากและไม่ง่าย
นี่ต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวค่ะ ส่วนอีกหนึ่งตัวถัดมาอยู่ข้างๆกันนะคะเราจะใช้ตัวนี้
เพื่อความหอมเป็นความหอมคลาสสิกที่เราคุ้นเคยค่ะ
นี่ ใช่แล้วค่ะ ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองนะคะ
ค่ะ
ขวดเขียวขวดนี้เอามาใช้กับหมูปิ้ง
เออ
งั้นเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ เริ่มต้นก็คือต้องหมักหมูนะคะเราก็แค่เอาส่วนผสมที่เรามีเหล่านี้นะคะ
อืม
มาผสมรวมกันนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาคลุกกับหมู แล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งเอาไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วเราจะเอามาย่าง
อ่าโอเค
อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลย
งั้น เราเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ
นี่นะคะใส่เลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ
จะผสมก่อนก็ได้ หรือว่าจะจะใส่ไปแล้วก็ค่อยๆคลุกค่อยๆเคล้าก็ได้เหมือนกันนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อืม
อ่ะ สามเกลอค่ะ
ค่ะ
ใส่ได้เยอะๆเลยเพราะมันจะหอมมาก
งั้นหมดเลยนะคะ
หมดเลยค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ ต้องมีความแบบหวานๆหน่อยเนาะ
เห็นไหม จะเป็นน้ำตาลปี๊บผสมน้ำตาลทรายด้วยก็ได้ก็จะได้ความหวานในแบบ
ได้อะ
หลากหลายรูปแบบแล้วเราก็ใส่
เดี๋ยวนะ กะทิ
กะทิไป
โอเคหูยเนี่ยแหละแล้วก็เอาไปหมักไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
อืม
แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอ่า
อ่า โอเคอ่ะ
สี่ชั่วโมงค่ะ แช่ตู้เย็นไว้เรียบร้อย
นี่และนี่คือเราเปิดเตาแล้วนะ
ใช่แล
พ้ร้อมมากแล้วนะคะที่เดี๋ยวเราจะไปปิ้ง
ว ค่ะ แล้วก็
คลุกนิดนึงนะคะ
ดูซิเตาเราร้อนหรือยัง
อืมเตาดีจริงนะ นี
อ่
อื
มมันดูเข้าเนื้อดีค่ะคุณผู้ชม
ม ใช่ค่ะ
ระวังถ้าหากว่าเราใส่กะทิเยอะไปนะคะ
นี่
มันก็อาจจะแบบน่วมไปอะข้างนอกมันก็จะยวบๆนะคะใส่ในปริมาณที่พอดี
อืม นี่ นี่เลย
แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่ามันไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเอาไปทาตอนที่ มันอยู่บนเตาแล้ว
อืมอ่ะ
แต่พี่ว่านี่โอเคแล้วแหละ
ได้อ่ะเอาเลย หุยหอม
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นเตาอย่างนี้กันหมดแล้วเนาะ
ใช
สะด่วกแล้วก็ใช้เองที่บ้านได้ง่ายๆเป็นเตาไฟฟ้าเนาะ รอแค่หมูสุก
รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า อุ้ยเห็นไหมมันจะมีความแบบเกรียมๆเนาะบางจุดเนาะ
อืม หมูหมูใกล้ความจริงแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำแจ่วก่อนนะคะคุณผู้ชม
ใกล้มาก จะเสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า
งั้นทำแจ่วเลยนะคะ
เริ่มจากน้ำมะขามเปียกค่ะใส่ลงไปเลย
อืมเพราะว่าเราทำแจ่วมะขามเปียกนะคะ
และหลังจากนั้น
ช้อนครึ่ง
ตามด้วยอะไรคะ
ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาวค่ะ
จริงๆใส่อะไรก็ได้เลยค่ะ ใส่อะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ค่ะ
หอมมากเลยค่ะจริงๆต้องมีน้ำจิ้มด้วยเหรอคะ
หนึ่งช้อนก่อน แล้วก็น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองค่ะ
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
อ่า
แค่นี้ ผสมให้เข้ากันค่ะ อุ๊ย ได้แล้วนี่ โยนลงจานเลย เนี่ยนะคะ มาทำด้วยกันในครอบครัวคนนึงทำแจ่ว อีกคนย่างหมูไปสนุกสนาน ในระหว่างนี้เราก็จะตกแต่งน้องหมูนะคะ ที่มันจะดำๆด้วยการใช้กรรไกรตัดออกค่ะ
ค่ะ
พอเราคนน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ สำหรับตัวน้ำจิ้มค่ะ เราเอาซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ตราแม่ครัวฉลากทองใส่ตามลงไป หนึ่งช้อนค่ะ อ่า เรารอให้หมูเย็นอีกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปั้นนะคะ
โอเค
โอเค น้ำจิ้มแจ่ว
เรียบร้อย
ยัง <laughs> แจ่วเนี่ยก็ใส่ข้าวคั่วเพิ่มไปนะคะ
ย่างเหรอ
มันก็เลยจะเป็นแจ่วไง
อ่าขาดไปไม่ได้เซนชอบมากข้าวคั่ว
นะเสร็จแล้วพริกป่นค่ะ
ค่ะ
แต่ของเราพิเศษของเราเป็นแบบหม่าล่าด้วย
อ่าแซ่บซ่า
มันจะชาชา นี
อืมหูยห่น้าตาแบบมาแล้วมาแล้วขาดผักใช่ไหม
มาแล้วนะใช่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยโรยผักตอนท้ายก็ได้อ่ะ
โอเค
อันนี้เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ ในส่วนของเซนเนี่ย เดี๋ยวเซนจะทำเป็นข้าวจี่
อือหือ
แน่นอนว่าต้องมีไข่
ถู
เราใช้สักสองฟองนะคะ
ก ค่ะ
นี่ค่ะ ชุบ
อือหือ
เนี่ยค่ะ
ขอโรยเกลือหน่อย
โรยเกลือนิดนึง
ข้าวจี่ก็คือข้าวเหนียวเอามา
น่ากินมาก
ทำเป็น
เห็นภาพในอนาคตแล้ว
ก้อนๆ
อืม อ่าโอเค
อืม
เราก็เอามาชุบไข่
อือหือ
นั่นค่ะ
ย่างไว้เลยค่ะเราจะทำเป็นเหมือนเบอร์เกอร์
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาย่างค่ะ
อืม มันหอมนะเนี่ย ข้าวเหนียวย่างอะเนาะ ข้าวเหนียวย่างไข่
ใช่ นี่เริ่มมีรอยไหม้
ขอเอาเกลือโรยหน่อย จริงๆข้าวเหนียวมันก็สุกอยู่แล้วนะคะ
อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ข้าวจี่ของเรา
กรอบนอกนุ่มใน
นี่ อื้อหื
ดูดีไม่ชม
อ ค่ะ
ข้าวเหนียวยังนุ่มอยู่เลยค่ะ หมูของเราที่ใช้สันคอที่มันนุ่มอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะรีบใช้นี้ไหมคะ อือหือ ดูดีมากอันนี้ อันนี้ทีเด็ด
ถามน้องว่าจะวางอย่างเงี้ย
อืมอืมอย่างนี้ น่ารัก
ไหม
อืม ไหม
นี่ค่ะ
แล้วเราก็เดี๋ยวเติมหมูระหว่างทานก็ได้นะคะ
ใช
ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันหนักข้าวเกินไปอะไรแบบนี้เนาะ
่
นี่น้ำจิ้มแจ่วของเราก็เอามาใส่ได้เลยอย่างนี้ สวยงามมา
ถู
ก
ก
อย่างนี้เลย นี่
เอาไหม
ได้ และนี่ก็คือเมนูหมูปิ้งข้าวจี่นะคะ
ค่ะ
ของพี่อิฟแล้วก็เซนใน Two Sis Kitchen
สำหรับ สงกรานต์นี้
ใช่แล้วค่ะ
อืม
นี
แม้ดูไทยไทยสวยงาม
่ พร้อมมาก พร้อมชิมมากเลยค่ะ
ค่ะ
ชิมค่ะ อืม เป็นเมนูที่อยากให้ลองทำจริงๆ อันนี้คือแบบ recommend มากๆอืม
อันนี้ต้องชมคนย่างหมูอยากชมคนย่างหมูด้วยเพราะมัน มันข้างนอกมันกรอบๆอะมันมีความแบบหอมเกรียมๆพอดี แต่มันไม่ได้ไหม้ขนาดนั้น คือเราก็ตัดในส่วนที่มันไหม้ทิ้งอะนะคะ
อร่อยมากเลย
แล้วมันหอม มันอร่อย มันดีมากจริง
อืม
นี่ขนาดไม่ใช้เตาถ่านนะ
ประทับใจ
บอกแล้วว่าอะไรสมัยใหม่มันก็เอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็ทำให้ได้รสชาติแบบเก่าๆของเราได้เหมือนกัน
ใช่ อยากจะถือโอกาสนี้ท้าคุณผู้ชมทำตามเลย แล้วก็อยากจะการันตีว่ามันต้องอร่อยอ่ะ
อืม อร่อยจริงๆค่ะแนะนำเลยนะคะ
อ๋อ นะคะ
อีกหนึ่งเมนูเหมาะมากกับการมาเจอกันเต็มครอบครัวครอบครัวใหญ่อย่างในช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ
ใช่ และทานได้ตลอดทุกเทศกาลทุกโอกาสทุกแบบความจะพิเศษไม่พิเศษยังไง จะทำให้มันน่ะพิเศษ
ถ้าคุณทำได้แบบรสชาติดีๆ
ก็เพราะว่าเมนูนี้
คุณทำขายได้เลย
อุ้ย
ได้อาชีพ ขอให้รวยทุกๆคนค่ะ <laughs> อวยพรไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ อ้าว
ค่ะ
สัปดาห์หน้าหรือว่าเทปต่อไปของเรานะคะ
เนอะ
จะมีเมนูอะไรอีกหรือเปล่า รอติดตามกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ